สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยเนาะหลังจากประกันภัยรถยนต์ชั้น หนึ่ง สอง สาม สองบวกสามบวกกันไปแล้วนะ แล้วถ้าสมมุติว่าในกรณีที่เป็นของแท็กซี่ผมก็เปิดให้ดูแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของตัวมอเตอร์ไซค์นะครับ ใครที่ขายมอเตอร์ไซค์เนาะก็มีเหมือนกันนะครับ เข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 เจ็ดสองสี่ทีม ดอท คอม นะครับ แล้วก็ slash anc หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นหน้าหลักเลยนะครับทำการล็อกอินก่อนนะครับ เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวผม log off ให้ดูก่อนนะ แล้วก็ล็อกอินเข้ามาอีกที่นะครับ ก็คลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็มาในส่วนของตัวนี้นะครับ ประกันมอเตอร์ไซค์นะครับ คลิกเลย ในส่วนของตัวประกันมอเตอร์ไซค์นะครับ เราก็ควรจะรู้รุ่นของลูกค้าหน่อยนึงเนาะ เช่น เอ่อรุ่นของลูกค้าเป็นเท่าไหร่นะครับ รถอายุลูกค้ากี่ปีนะครับ ก็จะมีมีหลายแบบให้เลือกเลยนะครับ เอเชียสองพัทมอเตอร์ไซค์นะครับ แผนหนึ่งทุนเท่าไหร่นะครับ อันนี้ทุนเท่าไหร่นะครับ เขาก็จะมีรายละเอียดให้ดูเนาะ ในกรณีถ้าสมมุติว่าเป็นบิ๊กไบค์เนาะ ก็มีเกิน สองร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ มอเตอร์ไซค์ไทยวิวัฒน์นะครับ ทุนเท่าไหร่ บรรเจิดอะไรเงี้ยนะครับ อายุเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เราก็มาเลือกกันเนาะ เช่นสมมุติว่าผมเป็นเอเชียนะครับ เป็นรถซื้อใหม่เลยเนาะ เอเชียสองพัทนะครับ แบบนี้นะ ได้แล้วนะครับ เรียบร้อยเนาะ เราก็กดเลือกแพ็กเกจนะครับจากนั้นนะครับเขาก็จะบอกว่ารับอายุรถเนี่ย หนึ่งถึงสาม ปีนะ รับรถส่วนบุคคลขนาดไม่เกิน สี่ร้อย ซีซี ทุกยี่ห้อ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดบาทเจ็ดสิบหก สตางค์นะครับ แล้วก็ชื่อผู้เอาประกันภัยนะครับ ก็คือถ้าเป็นบุคคลก็ใส่ไปนะครับ ใส่ทะเบียนไปเนาะ หรือว่าเป็นป้ายแดงนะครับ ป้ายแดงเนี่ยเดี๋ยวก็ค่อยมาทำข้อมูลอีกทีหนึ่งเนาะ ยี่ห้อรถอะไรนะครับ ปีรถ รุ่นรถนะครับ หมดประกันเมื่อไหร่ของเดิมมีไหม ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเนาะทุนสูญหายไฟไหม้นะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทเนาะ นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็ซ่อมอู่นะครับ ทุนเสียหายรถยนต์ก็คือ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ นี่สามารถทำได้นะครับ ราคาก็ถูกมากนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย เองนะ นะครับ หรือว่าเราอยากเปลี่ยนเป็นแบบอื่นนะครับ เช่น โอ้ เลือกปีผิด อ่า อันนี้ก็เลือกเป็นสี่อ่า ทุนสักสองแสน สองหมื่นแล้วกัน สองแสน สองแสนหรือสองหมื่น สองหมื่นนะครับ <laughs> ผมดูผิด <laughs> ทุนสองหมื่นนะครับแผนสามนะครับ เอเชียสองพันแสน แผนสามทุน สองหมื่น เนาะ ไม่จำกัดปีนะครับ กดเลือกแพ็กเกจนี้นะครับ ก็คือไม่จำกัดอายุรถเนาะ รับรถส่วนบุคคลขนาดไม่เกิน สี่ร้อย ซีซี นะครับ ราคาเบี้ยรวมก็คือประมาณ ห้าพัน นะครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สี่สตางค์เนาะ ก็ ห้าพัน นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะคือคุ้มครองทุนรถหายไฟไหม้นะครับ ตรงนี้เนาะ ก็ยังได้ โอ้ รถหายไฟไหม้ได้ สามหมื่น นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ทุนเสียเสียหายรถยนต์นะครับ ก็คือซ่อมรถราว สองหมื่น เนาะ นี่แบบนี้นะครับ ก็ติดต่อกลับนะครับ ชื่อนี้เบอร์นี้ได้เลยนะครับ หรือว่าเป็นชื่อลูกค้าก็ได้นะครับ แต่ว่าปกตินะครับ ถ้าสมมุติว่า เราแจ้งลูกค้าไปนะครับ ปกติส่วนใหญ่ที่ถ้าขายของประกันมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็คือเขาจะส่ง สำเนาทะเบียนรถเขามาให้เลยนะครับ แล้วเราก็แจ้งทุนไป แจ้งทุนไปคุ้มครองอะไรบ้างเงี้ยนะครับ เขาตัดสินใจก็โอนตังมา แล้วก็ทำการ แจ้งบริษัทได้เลยนะครับ เวลาโอนก็แนะนำให้โอนเข้าบริษัทนะครับ ง่ายดีเนาะ ไม่ต้องมาเก็บตังค์ไว้นะครับ เดี๋ยวจะไม่รู้นะครับ ถ้าสมมติขายดีๆว่าเอ้ยตังของใครโอนเข้ามาอะไรเงี้ยนะครับ โอเค ในส่วนของตัวประกันมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นทางเลือกนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกได้เนาะ สำหรับใครที่ยังไม่สมัครนะครับ ก็ ผมว่าที่นี่ทำง่ายนะครับ แล้วก็เช็คเบี้ยง่ายด้วยเนาะ โอเค ขอบคุณมากนะครับ แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ